อร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็ค สไตล์ซีเล็ค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คค่ะ พบกับเมจิแล้วก็เชฟนิธิศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมจิครับ
วันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำคะ
วันนี้เชฟจะทำซีเล็คทูน่าสลัดแซนด์วิชนะครับ
ว้าว โดยใช้สูตรของอะไรคะเนี่ย
นะครับ ของนี้เลยครับนี่เลยครับสลัดครีม Thousand Island นะครับผสมเนื้อทูน่านะฮะแล้วก็สลัดครีม
ค่ะ ค่ะ
ผสมเนื้อทูน่าเช่นเดียวกันนะฮะครับเอาเนื้อเนื้อ
เอาละค่ะมันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวต้องไปฟังสาระดีๆจากทางซีเล็คกันก่อนค่ะ
โอเค ครับ
สนับสนุนโดย ซีเล็ค ทูน่า
ในการทำเมนูสลัดหรือยำ เพียงคุณเลือกผักสด และน้ำสลัดหรือน้ำยำที่คุณชื่นชอบ นั่นก็คือ ซีเล็คทูน่าน้ำสลัดและน้ำยำ ซึ่งมีให้เลือกถึง หก รสชาติ เพราะ ซีเล็คทูน่าน้ำสลัดและน้ำยำ เราผสมเนื้อปลาทูน่าไว้แล้ว คุณจึงได้รับประโยชน์จากปลาทูน่าทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
ขอบคุณสาระดีๆจากทางซีเล็คค่ะ ถึงเวลาที่เชฟจะโชว์ฝีมือแล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับแล้วเราจะ
เริ่มที่อะไรคะ
เป็นเมนูทูน่าสลัดแซนด์วิชนะครับเครื่องปรุงส่วนผสมนะครับน้ำสลัดครีม Thousand Island ผสมทูน่านะฮะผักกาดแก้วมะเขือเทศหอมใหญ่นะฮะต้นขึ้นช่ายฝรั่งขนมปังแซนด์วิช ผักสลัดโรมานส์นะครับเราจะมีหอมใหญ่
ค่ะ
นะครับโอเค
อันนี้เราใช้ครึ่งลูกเหรอคะ
ห้าครึ่งลูกนะครับแล้วก็ใส่ลงไป ใส่
อืม
มะเขือเทศนะครับ
ค่ะ
ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ
ค่ะ
เซเลอรี่คือขึ้นช่ายนะฮะต้นขึ้นช่าย
ถ้าเกิดเรา
จะทำเป็นสลัด ทูน่าสอง ชนิดที่เรา
ค่ะ
นำเรียนท่านผู้ชมตะกี้นะฮะ
ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เป็นอ่าซีเล็คทูน่าที่เป็นอ่าไอ
อันนี้นะครับ หนึ่งกระป๋อง มีเนื้อด้วยนะฮะเนี่ยครับ
ซอสไอแลนด์นะคะ
นะครับ ผสมครีมสลัดเราใส่ลงไปเลย
ค่ะ อันนี้เราผสมกันมาแล้วป่ะคะ
อ่าผสมเสร็จแล้วโอเค
หอมมากเลยปกติน้ำ
ก็คลุกนิดนึงนะฮะ
น้ำสลัดเขาจะเป็นน้ำน้ำนี่ก็จะแบบมีเนื้อเนื้ออยู่ใน
ครับ อ่าเนื้อก็จะเป็นชิ้นๆอยู่ตรงนี้นะฮะ
อ๋ออยู่ในซองด้วย
โอเค ก็ง่ายๆนะครับเราก็มาใส่วางบน
ค่ะ
ขนมปังนะครับ
ก็จะมีเห็นไหมคะ
อ่า
เนื้อของทูน่าผสมอยู่ในน้ำสลัด
ครับ น้องเมจิอาจจะมี เพื่อนฝูงมาที่บ้านนะฮะหลาย
ประจำค่ะ
มีมาหลายคน่ก็
มาบ อยๆใช่
เราก็ทำ
แล้วก็จะทำนี้ได้
อันนี้นี่ก็ยังเหลืออีกเอาไว้เป็นสลัดก็ได้นะครับอันนี้
อันนี้จัดจานเสร็จแล้ว
จัดจานเสร็จแล้ว
ที่บอกว่าทานได้สองแบบคือเป็นทานกับ
อ่า เป็นเป็นสลัดอ่า
กับผัก สลัดกินได้เลย
two in one
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs> นะครับ two in one นะครับโอเค
อันนี้แบบแรกถ้าเราจะทานแบบนี้ก็ได้ ทานแบบนี้ก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็จะทานกับขนมปังก็ได้ค่ะ
ครับ อ่า ส่วนกับแซนด์วิชก็เราก็จะ
อันนี้ต้องหั่นด้วยใช่ไหม
อ่าเราต้องหั่นนะครับ มาหลายมามากี่คนครับวันนี้
วันนี้อะค่ะอุ้ยสองคนก็พอแล้วค่ะบ้านเต็มค่ะ
ประมาณ อ่าสองคน โอเค
<laughs> มาอะไรกันเยอะแยะค่ะ
สองคน
นี่ค่ะ
แล้วก็วาง
มากันสองสามคนก็พอค่ะ
อือฮึ ก็เป็น
นี่เสร็จแล้วเหรอคะ
สลัด เสร็จเรียบร้
โอ้โห
อยเชิญ
เสร็จแล้วค่ะ ซีเล็คทูน่าสลัดแซนด์วิชค่ะอุ้ยหน้าตาดูดีมากเลย
เรียบร้อยครับ
อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าดูไม่ทันนะคะ เข้าไปที่ Facebook ค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คได้ค่ะ วันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ชุดเครื่องครัวค่ะ ผลิตภัณฑ์ Star Well ค่ะ แล้วก็พบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้เมจิและเชฟนิธินะคะ แล้วก็รายการอร่อยง่ายๆสไตล์ซีเล็คต้องลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีอ่ะ
พิซซ่าหน้าความรัก สลัดผักความคิดถึง เฟรนช์ฟรายความคำนึง ขอดินสอสีหน่อยได้ไหมครับผมจะเอามาระบายความในใจอะแค่คิดถึงเธอวันละครั้งเนี่ย มันก็กินเวลาตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ อืมห่วงยางของใครไม่รู้ แต่ห่วงใยอะของพี่นะ เป็นแฟนผมไหมครับ
ค่ะ
ผู้หญิงสมัยเนี้ยเขาไม่ชอบน้ำน้ำเขาชอบเนื้อเนื้อซีเล็คสลัด น้ำสลัดมีเนื้อ
ซีเล็คซาดีนยำรสเผ็ด ยำให้เสร็จในกระป๋อง
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล เบื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์เล่ห์ลวงลึกกว่าทะเล
ซีเล็คซาดีนยำรสเผ็ด แถมยำให้เสร็จ เผ็ด ได้รสพอดี